สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเล่นๆนะครับ หลังจากที่ผมไป มื้อนี้ผมไป เซ็นทรัลลาดพร้าว อู้ใหญ่หลายใหญ่หลายใหญ่มากครับใหญ่มาก วันนี้มี ให้หายคิดถึงประมาณสัก 5-6 นาทีพอเนาะ สิไปบอกให้ฟังว่า สมัยเด็กน้อยครับ สมัยเป็นบ่าวส่ำน้อย กางเกงยีนยี่ห้อหนึ่งครับ ลอลิงสระอี วอแหวนสระอา ยอยักษ์นะครับ เป็นกางเกงยีนที่ราคาแพงหลายแล้วก็สมัยนั้นบ่มีเงินแล้วก็บ่หาซื้อ มาใส่ได้แต่มื้อนี้ผมจัดมา 3 ถึง 4 ตัวตัวละตอนที่วางห้างใหม่ๆนะครับตอนที่วางห้างใหม่ๆ 1,400 บาทต่อตัวนะ ยี่ห้อนี้นะฮะ วันนี้ผมจัดมา3ตัว บิลมันอยู่ประมาณ 2,000 กว่า นะเบาวิวครับกระเป๋าเบาวิว ยี่ห้อนี้ผ้าดีอยู่ครับมันสิมีตะเข็บข้างเขาเย็บเป็นรู้สึกจะเป็นตะเข็บลายผูก ก็ได้ กางเกง ลอสระอีลี่ วอแหวนสระอายอยักษ์ มาครับแล้วก็ ไป ร้านท็อปนะครับร้านท็อปแล้วก็ ที่ขาดบ่ได้เดี๋ยวคราวก่อนบ่ได้รีวิวแต่คราวนี้จะมารีวิว อันนี้คือเค้กนะฮะเค้ก90 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เบิ่งว่า ความแซ่บมันแซ่บบ่รีวิวนะฮะรีวิวเค้ก ซึ่งเนื้อมันจะ เป็น มาครับต่อครับผม เค้ก มีเค้กแล้วก็มีแซนด์วิชนำครับแต่ว่าวันนี้ผมขอรีวิวเค้กนะครับเนี่ยเค้กมันจะเป็นลักษณะ เห็นว่า ขาวจนพูน มันจะเป็น บักพร้าวแล้วก็ใส่วิปครีม แล้วก็มีขนมปังเนี่ยด้านล่างแต่ว่า ความนิ่มความหอมของบักพร้าว ความมันของมันนะครับ มันถือว่าลงโตเลยอันนี้ ผมก็เลย กินดูบ่ได้ครับน้ำตาลขึ้น น้ำตาลขึ้นครับรีวิวนะครับรีวิวเค้กลออิลิ สระเอต่อเตาสระอิลอลิง โฮมครับ ครับ90จะสมคำล่ำลือที่ผมบอกไว้บอก มาเดี๋ยวมาลอง ครับมาวาย <laughs> หกเลย มันหก มันหก เดี๋ยวเพิ่งดิ พัดลมก็เป่ากันจังเลย นี่ครับ มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ เป็นขนมปังด้านในแล้วก็มีบักพร้าวแล้วก็มีวิปนิดนึง แต่ว่าวิปรู้สึกจะต้องกินใหม่ๆครับ กินช้ามันจะฟองมันจะลดลงนะครับ เดี๋ยวชิม หอม หอมมะพร้าว หอมมะพร้าวแล้วก็หวาน แล้วก็วิปครีมก็หวาน หยังวะ เขาเอิ้นหยังเนาะ ขนม เขาเอิ้นหยังเนี่ย เค้กมันต้องมีขนมปังเนาะ ขนมปังก็นิ่มแล้วก็หวาน รสชาติไม่เคยเปลี่ยน <laughs> เค้กติดปาก ใช้ได้ครับ ถือว่าใช้ได้ อร่อยมากเลย อร่อยมากเลยครับ ใครผ่านไปทางเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ลองแวะเข้าไปซื้อเบิ่งก็ได้ มื้อนี้ก็ไปบ่ทัน ไปประมาณบ่าย คนซื้อเกือบเบิดแล้ว มีพี่คนหนึ่งไป เขาบอกว่าหมดแล้ว ผมนี่แหละครับ <laughs> ไปซื้อ เพราะว่าค่าจอดรถมันต้องซื้อให้ถึง 2,000 มันถึงจะให้จอดรถฟรี ประมาณ 3 ชั่วโมงมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด วันนี้ เค้กติดปาก วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งครับ อร่อยมาก แล้วก็เค้กลิตเติ้ลโฮม แล้วก็กางเกงลีวาย วันนี้คุ้มสุดๆ ครับ สัปดาห์ที่แล้วหมดไป สัปดาห์นี้ก็หมดอีก ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็บ่ได้แบบว่า เค้กมันก็บ่ได้แบบว่า ที่จริงแนะนำนะครับ เขาน่าจะเฮ็ดไส้ด้านในมันอีกนิดนึง มันสิรู้สึกว้าวขึ้นมาทันทีเลย แต่ว่าแค่นี้ก็ <laughs> อร่อยมากครับ พอโตแล้ว จะกินแบบบ่เกรงใจเลย <laughs> กินผู้เดียวครับ มันต้องกินใหม่ๆ วิปครีมมันหลายๆ ครับ อร่อยสุดๆ ถ้ามันมีวิปครีมมันหวาน แต่ว่าถ้ามันมีไส้แบบ ไส้เป็นแบบ เป็นคล้ายๆส้มที่เขาเอามาเฮ็ดแบบ <laughs> ส้มที่เอามาเฮ็ดแบบเยลลี่ครับ เวลาเราเจาะเค้กเข้าไปปุ๊บ ส้มมันจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นแนวใดผมบ่เข้าใจ เป็นวิปครีมหรือเป็นไหลแบบเยิ้มออกมาครับ อันนั้นมันจะแบบ ผมไหม ผมว่ามันจะน่าจะเพอร์เฟกต์ขึ้นมาอีก เพราะว่าข้างในเค้กที่เฮ็ดมานี่ มันเป็นบักพร้าว แต่ว่าข้างในมันจะหนาหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วรสชาติมันสิไปบางเทื่อ